คุณผู้ชมคะน้องฟ้าพาฟินวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งภารกิจของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งค่ะ นอกจากเขาจะมีภารกิจด้านความมั่นคงแล้วนะคะ ยังมีภารกิจด้านการอนุรักษ์เต่าทะเลด้วยค่ะ ซึ่งถือเป็นสัตว์ที่สำคัญต่อระบบนิเวศ ไปติดตามกันที่น้องฟ้าพาฟินค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารค่ะ ตอนนี้ค่ะฟ้าอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ ที่นี่นะคะเขาได้อนุรักษ์เต่าทะเลค่ะ รวมทั้งมีการจัดแสดงนะคะ ตั้งแต่เป็นไข่เต่าค่ะ ไปจนถึงวัยเจริญพันธุ์เลย และยังให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการอนุรักษ์เต่าทะเลอีกด้วย จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามฟ้าไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ไปกัน ห้องนี้ค่ะเป็นห้องนิทรรศการที่จัดแสดงเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของกองทัพเรือค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะมีหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเป็นหน่วยรับผิดชอบค่ะ กองทัพเรือนะคะดำเนินการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลค่ะมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม แล้วนะคะ รวมทั้งยังสนองพระราชสวนีค่ะ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอีกด้วย เกี่ยวกับโครงการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างนี้นะคะก็เป็นไข่เต่าตะหนุดองค่ะ เต่ามะเฟืองดองแล้วก็ยังมีเต่าตะหนุดองด้วยนะคะ และนี่ที่สำคัญค่ะ หัวใจเต่าคุณผู้ชมไม่ได้หาดูได้ง่าย ๆนะคะ ที่นี่เขาก็ได้ดองไว้นะคะ เพื่อให้ผู้เข้าชมค่ะ ได้ศึกษาแล้วก็ได้เห็นของจริงกันค่ะ อย่างนี้นะคะก็เป็นอาหารที่น้องเต่ารับประทานค่ะคุณผู้ชมอย่างนี้ก็เป็นสาหร่ายนะคะ ที่ทางหน่วยนะคะ ปลูกขึ้นเองค่ะ แล้วก็จะมีปลาด้วยนะคะ เป็นอาหารของน้องเต่าเหล่านี้ครับผม กินเยอะๆ แล้วเราไม่ต้องใช้น้ำยาอะไรเลยเนาะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ
อ๋อ
เหมือนเหมือนในบ่อก็เหมือนกันครับตอนที่เราล้างบ่อเราก็
แล้วเธอ
ไม่ไม่
โอเคค่ะ ตอนนี้น้องน้องน้องเริ่มดิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาให้พี่เขาทำดีกว่า นี่นะคะก็คือโรงอนุบาลเต่าทะเลค่ะ เป็นแหล่งที่ไว้อนุบาลเต่าตั้งแต่แรกเกิดเลยจนกว่าน้องๆเหล่านี้นะคะ จะแข็งแรงโตพอที่จะสามารถกลับคืนสู่ธรรมชาติได้นั่นเองค่ะ ดูสิ นอกจากนี้ค่ะที่นี่ยังมีกิจกรรมปล่อยเต่าคืนสู่ธรรมชาติอีกด้วยค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ นี่ก็เป็นเต่าตะหนุค่ะวัย สามถึงสี่ เดือนนะคะ ซึ่งเต่าวัยนี้ค่ะสามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตในโลกของใต้ท้องทะเลได้แล้วค่ะ ดูสิคะ หากคุณผู้ชมสนใจกิจกรรมนี้นะคะ สามารถติดต่อล่วงหน้าได้เลยค่ะ ผ่านฝ่ายกิจการพลเรือนค่ะ ของสอรฝนะคะ เดี๋ยวฟ้าขอไปปล่อยเต่ากันนะคะ นอกจากเรายังจะได้ปล่อยเต่าแล้วนะคะ เราสามารถรักโลกได้ง่ายๆ เพียงแค่เราลดการใช้ขยะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องโฟมถุงพลาสติกนะคะ หรือแม้กระทั่งขวดน้ำค่ะ น้องเต่าที่เราปล่อยไปจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ หมดเวลาของรายการน้องฟ้าปาเป็นถิ่นทหารแล้วนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ